ถามอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยตอนนี้คือถอยก่อนเลื่อนไปก่อนแต่ยังไม่ถอนตั้งหลักก่อน
ถอยตั้งหลัก
แล้วในการประชุมสภาสมัยหน้าประมาณเดือนอะไรนะคะ น่าจะ
น่าจะประมาณปลายมิถุนา
ปลายมิถุนา
ปลายมิถุนาถ้าเขาเอามาพิจารณาอีกล่ะคะ
ครับ ผมว่า
เออ
ผมบอกเลยนะผมท้าเลยนะรัฐบาลถ้าคุณแน่จริงคุณทำสิ
เออ
ผมเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนิรโทษสุดซอยจะกลับมา
อืม
และครั้งนี้มันจะกลับมาต่างฝ่ายต่างมีบทเรียนและมันจะหนักมากขึ้น
อืม
และผมก็จะท้าต่อแล้วว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะครั้งนี้คุณจะไม่มีโอกาสได้กลับประเทศไทยละ
อืม
ผมกล้าเดิมพันเลยนะคือ เส้นผมเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เกิดในเมืองไทยไม่ได้
อืม
คือสังคมไทยมันอ่อนแอเกินไปต้องย้ำนะ
อืม
คือสิ่งที่เราคัดค้านเนี่ยเรามองว่าการบังคับใช้กฎหมายคุณห่วยมาก
อืม
ทุจริตคอร์รัปชันก็เยอะมากในทุกระบบเลยเนี่ยการศึกษาเราก็แย่การคิดวิเคราะห์ของคนก็แย่งั้นมันยังไม่ใช่เวลาที่จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในเมืองไทย ถ้าคุณเอาเข้ามาผมย้ำว่าขณะนี้คุณจ่อก็จริงอยู่ คุณมีอำนาจก็จริงอยู่คุณรีบทำสิ
อืม
และรอบนี้จะหนักกว่าเดิมคุณไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนและไม่ได้กลับด้วย
อาจารย์ใสค่ะอาจารย์ใส
คือเดิมทีคุณนรากรผมคิดว่าถ้าจะทำเรื่องนี้ได้เนี่ยสมมติว่าผมเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ อืม อ่า
เสียงต้องเด็ดขาดมากๆเลยอย่างน้อยๆเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำสำคัญ ที่อาจจะไปตกลงกับนายทุนกับอะไรไว้หรือเปล่าผมไม่รู้นะสมมติว่าต้องทำเรื่องนี้เนี่ยเดิมทีผมคิดว่าเสียงเฉพาะพรรคเพื่อไทยต้องมี200กว่าหรือ250ขึ้น
อย่างน้อยต้องเกินครึ่ง
ต้องเกินครึ่งเฉพาะพรรคเดียวย้อนไปสมัยคุณทักษิณ
อืม อ่า
371เสียงตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนี้มันเหลือ140ใช่ไหมครับผมคิดอย่างนั้นแต่พอผมเห็นปรากฏการณ์
อ่า ค่ะ อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาผมบอกเลยว่ายากมาก
อืม
ผมคิดว่าพอถึงเวลาประชุมสภาครั้งหน้าผมก็ไม่แน่ใจมันจะกลับมาได้เพราะว่า ดูกลุ่มที่มาเคลื่อนไหวเนี่ยเฉพาะฝ่าด่านกฎหมายที่อาจารย์จรัญ ภักดีธนกุลชี้ช่องเนี่ย
อืม
อืม
หลายข้อหลายมาตราเนี่ยเหนื่อยแล้วเสี่ยงด้วยเสี่ยงที่อาจจะตกเก้าอี้เสี่ยงที่จะต้องไปทั้งรัฐบาลเสี่ยงที่ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตกันเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับนี่ไม่นับในมิติของ คือโอเคที่คุณหมอพูดเนี่ยผมเห็นด้วยพลังทางกฎหมายเราอ่อนแอการกำกับดูแลเราอ่อนแอก็ตามเนี่ย
อืม
แต่รอบนี้เราเห็นพลังทางศีลธรรม
อืม
อืม
ออกมาขยับเรื่องนี้แข็งแรงนะพี่หมอนะ
อืม อืมใช่ใช่
ผู้หลักผู้ใหญ่อายุ 70-80 บางท่าน90แล้วยังลงเชื่อ บางท่านนี่โทษทีนะพี่ราผมเอ้าท่านยังอยู่เหรอผมนึกว่าท่านเสียแล้วด้วยความเคารพมันยังมีแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
ยังลงเชื่อแสดงว่า
อืม
ไม่ธรรมดาถ้าผมเป็นคุณทักษิณหรือใครก็ตามที่จะดันเรื่องนี้แล้วรอบหน้าเนี่ยคิดมากต้องคิดมาก
แต่คนที่ติดตามการชุมนุมหลายคนก็บอกคนที่ออกมาคัดค้านเนี่ยก็พวกหน้าเดิมๆอ่ะคนหน้าเดิมทั้งนั้นเออ
นี่ก็คิดผิดอีกก็คิดผิดอีก
คือ
อ๋อเหรอ
การพยายามจะไปย่อส่วนตัดตอนว่ากลุ่มเดิมก็หมอวรงค์แกค้านทุกเรื่อง
อ่า อ่าอ่า
คุณจตุพรนกเขาตั้มพิชิตค้านทุกเรื่องแกคิดผิดไง
อ่า อืม
อย่างวันที่เห็นน่ะมันมีหลายคนที่ไม่เคยเคลื่อนไหวไม่เคย action ทางการเมือง
อืม
วันนี้เปิดหน้าสู้อ่ะ
อืม
ผมเสริมอย่างนี้นะให้เห็นภาพจุดที่เราค้านในเชิงหลักที่เราคิดว่ามันเสียหายต่อชาติบ้านเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมต้องบอกเลยว่าม็อบทุกครั้ง มันจะมี backup
อืม
อ่า
ต้องยอมรับอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมเอาง่ายๆตอนกปปสก็มีพรรคประชาธิปัตย์ backup
อืม
อ๋อ
ตอนม็อบพี่น้องคนเสื้อแดงก็มีพรรคเพื่อไทย backup
อืม
ค่ะ
ม็อบพันธมิตรก็จะมีพรรคการเมือง backup ทุกม็อบใหญ่มีพรรคการเมือง backup แต่รอบนี้ออร์แกนิก เขาก็ถึงมี
อืม
อืม
ความรู้สึกว่าเขาถึงด้อยค่าเพราะ
เป็น mass organic
มันมีอยู่แค่นี้เอง
อืม
เขาคิดว่ามันไม่มีใครมา backup เงินทองก็ไม่มี
อืม
วันๆก็เห็นมันอยู่กับร้อยกว่าคนร้อยกว่าคน
อืม
แต่รอบนี้มันเป็นออร์แกนิกที่เกิดขึ้นจากใจของประชาชนเอง
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งการที่รัฐบาลเร่งรีบคนไทยเนี่ยเป็นคนรักความถูกต้องนะลึกๆแล้วแต่คนไทยขี้เกียจออกจากบ้าน
อืม
คนไทยถึง แม้แต่ไม่เห็นด้วยก็ไปก่อนแต่อะไรที่มันถึงจุดหนึ่งปุ๊บคนไทยจะมา
อืม
อืม
แล้วผมเชื่อว่าวันนี้มันผ่านเส้นนั้นไปละ
ค่ะ
นั้นผมถึงบอกรัฐบาลเลยว่า ม็อบนี้เป็นม็อบออร์แกนิกที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่คุณทำนั้นสังคมรับไม่ได้จริงๆ
อืม มันมีคำนะคะจากคุณธรรมนัสค่ะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าไทยพรรคกล้าธรรมบอกว่าเราควรยืนอยู่บนความจริงของสังคมโลกอย่านะอย่าทำตัวเป็นพวกเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงทำเป็นพวกสังคมกระแดะโลก
กล้าท
โลกเวลาเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วบางคนบอกว่าไปเมืองนอกอ่ะก็ไปเข้าคาสิโนเนี่ยแล้วยังมาต่อต้านคาสิโนอีกเหรอ
พวกคุณกระแดะเอง
ตอบยังไง เอาเหรอ
ผมว่าพวกคุณเป็นผู้ชายตอแหลมากกว่าจริงๆผมพูดตรงๆคือผมพูดอย่างนี้
เหรอทำไม
คนที่มาค้านอย่างระดับท่านราชบัณฑิต
อืม
ผู้นำทางศาสนา
ำคงไม่เคยเข้าบ่อนคงไม่เล่นพนัน
คนพวกนี้เคยเข้าบ่อนเหรอ
อืม
องค์กรแพทย์หลากหลายมากนะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งจุฬาทั้งมหิดลทั้งเชียงใหม่ทั้งสงขลานี่ประกาศเป็นคณะเลยนะ
อืม
ถามว่าคนพวกนี้ไปนั่งเล่นการพนันที่ไหนวันๆก็นั่งเฝ้าแต่คนไข้พวกคุณนั่นแหละกระแดะ
อืม
พวกคุณก็อ้างประชาชนอ้างนู่นอ้างนี่แต่พวกคุณเนี่ยคือนักเล่น
อืม
แล้วผมพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าในสภาเนี่ยคนที่มีอิทธิพลในสภาคือพวกนักเล่นการพนันทั้งสิ้น
ค่ะ
เราได้เงินมาเยอะแล้วเอาเงินให้สส
แล้วคำถามจากคุณกิตติรัตน์ก็บอกว่าแล้วพวกคุณน่ะไม่เห็นไปต่อต้านบ่อนเถื่อนเลยที่มีเกลื่อนประเทศอ่ะ
อืม
ผมตอบต่อหน่อยนะ
เออเออ
เห็นแล้วหมั่นไส้ คือก็ไอ้เพราะปากอย่างเงี้ยมันเรียกแขกจริงๆคือจริงๆแล้วอำนาจหน้าที่ในการจัดการคุณให้อำนาจผมมาสิให้ผมสั่งการตำรวจสิผมจะสั่งการผมจะจัดการทันที
เรียกแขก อืม
เออ
เพราะพวกคุณก็รู้
ปิดบ่อนให้หมด
คุณก็รู้ว่ามันมีบ่อนเถื่อนคุณก็รู้ว่ามันมีออนไลน์ผลประโยชน์เต็มมหาศาลทำไมไม่จัดการเพราะพวกคุณรับส่วยกันมาเป็นทอดๆจนกระทั่งไปถึงนักการเมือง
อืม
พวกคุณต่างหากที่ไม่จัดการ
อืม
คนอื่นไม่ได้มีอำนาจ
อืม
เชิญอาจารย์เจ้าสาย
คือซุ้มเสียงแบบนี้ที่ยกตัวอย่างมาทั้งผู้กองธรรมนัสทั้งอดีตรองกิติรัตน์ก็ตามเนี่ยผมคิดว่า มันสะท้อนความอ่อนแอของการเมืองไทยที่เราจะยังไม่สามารถที่จะสร้างไอ้ฉันทานุมัติในเรื่องใหญ่ๆที่เป็นเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ไม่ว่าจะเป็น Entertainment Complex เกาะกรูด
อืม
หรือแม้กระทั่ง อะไรล่ะ ตามตะเข็บชายแดนหลายๆที่ที่พูดจะเปิดอะไร
อ๋อ คอลเซ็นเตอร์
call center คือเพราะว่าการเมืองเรามันอ่อนแอ
อืม
แล้วมันเป็นเรื่อง
หาผลประโยชน์
มันมีผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาแทรกตลอดในนโยบายใหญ่ๆ
ค่ะ
นะจากนั้นเรื่องนี้ทำไมถามแบบสมมุติหลักคนกลางๆที่ยังไม่รู้เรื่องคอมเพล็กซ์ว่าเอาไม่เอา
อืม
คาสิโนเสรีเนี่ยกลับไปประชาพิจารณ์ได้ไหมแน่จริงซึ่งก็รัฐบาลก็ไม่ทำเพราะว่ากลัวกระแสมันจะ แพ้จะอะไรแบบนั้น
ประชามติอาจารย์
ประชามติอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง
อืม
ถ้าแบบนี้มันก็ชี้ชัดว่า ถ้าร่างกฎหมายนี้กลับไปอีกก็ขัดแย้งอีกอาจจะหนักกว่าเดิมอย่างที่คุณหมอตั้งข้อสังเกตนะครับ
งั้นทางออกของรัฐบาลดิฉันลองมองว่าถ้าดิฉันเป็นฝ่ายพรรคเพื่อไทยหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเอากลับไปทำประชามติก่อนถ้าได้รับฉันทามติแล้วเนี่ยค่อยมาผลักดันกฎหมายนี้อันนี้น่าจะเป็นทางออกหนึ่งได้ไหมคะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นทางออกที่ฟังขึ้นนะ
อืม
คือเราต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเนื่องจากว่าพรรคการเมืองไม่มีพรรคไหนเลยหาเสียงกับประชาชน
อืม
เป็นสัญญาในเชิงสัญญาประชาคมกับประชาชนว่าจะทำบ่อน
ครับ
อืม
ทำคาสิโน
คาสิโน
อืม
คุณไม่มีใครเลยแม้แต่คุณแถลงต่อสภาคุณก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องคาสิโน
อืม
งั้นอยู่ๆคุณจะอ้างว่าคุณเป็นตัวแทนประชาชนจะมาใช้อำนาจนี้ไม่ได้เพราะมันมีผลกระทบทั้งหมดทางออกคือคุณถอนเรื่องมาก่อน
อืม อืม
คุณถอยก่อน
อืม
แล้วคุณตั้งหลักมาทำประชามติผมว่าอย่างนี้ทุกคนรับได้แล้วให้ประชาชนตัดสินใจ
อืม อืม
แต่ผมเชื่อเองนะลึกๆแล้วผมเชื่อว่าเขาก็รู้ว่าเขาแพ้
อืม
เลยไม่กล้า
อ๋อ ค่ะอ่ะ
ก็
สรุปตอนท้ายให้หน่อย
อาจจะเป็นทางออกหนึ่งแต่ผมคิดว่าก่อนประชามติก่อนจะไปโหวตว่าเอาไม่เอาเนี่ยประชาพิจารณ์ต้องทำก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ต้องเอาตั้งโจทย์กันก่อนมีกี่เรื่องที่ต้องประชาพิจารณ์เอากูรูผู้รู้มาถกกัน
อ่า ค่ะ
เอางานวิจัยเอาบทเรียนจากต่างประเทศมาเถียงกันต่อหน้าสังคมให้เขาฟัง แล้วจากนั้นก็ประชามติก็ไม่ว่ากันใช่ไหมครับอาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง
ค่ะ